สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับจอร์จดูบอลหลังบ้านครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ครับผมได้เลือกไว้ที่ สาม คู่นะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะฮะนะครับ ก็คู่แรกครับเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเป็นศึกไทยลีกหนึ่งนะฮะเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ คู่ที่สองครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับสามนะครับเป็นอิตาลีฮะเจอกับเบลเยียมครับ ส่วนคู่ดึกสุดครับเป็นฝรั่งเศสครับเจอกับทีมชาติสเปนนะคู่ชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยครับนะฮะคู่แรกครับเป็นศึกไทยลีกนะครับการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเตะกันที่สนามแพทสเตเดียมเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ คู่นี้ครับมาดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยครับเจ้าบ้านครับการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะแข่งไปแล้วหกนัดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับยิงได้สิบเสียหกประตูมีสิบเอ็ดคะแนนครับอยู่อันดับที่สองนะครับ ส่วนทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะแข่งไปแล้วหกนัดครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบเอ็ดเสียไปสี่ประตูครับมีอยู่สิบสามคะแนนอยู่ที่อันดับหนึ่งนะครับ คู่นี้ครับเรามาดู head to head กันหน่อยครับนับย้อนกลับไปเนี่ยสิบนัดหลังสุดครับ สิบนัดหลังสุดฮะเจ้าบ้านครับการท่าเรือ เอฟ ซี ชนะได้ศูนย์ครั้งนะครับต้องบอกว่าการท่าเรือยังไม่เคยชนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในสิบนัดหลังสุดนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการเสมอกันเนี่ยสี่ครั้งครับแล้วก็เป็นบุรีรัมย์สามารถเอาชนะได้ถึงหกครั้งครับ เรามาดูฟอร์มปัจจุบันกันบ้างนะครับสิบนัดหลังสุดฮะการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะสิบนัดหลังสุดครับเอาชนะได้สี่ครั้งครับเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสองเกมครับโดยที่เกมล่าสุดฮะเป็นการท่าเรือครับบุกไปชนะ เจ แอล เชียงใหม่ยูไนเต็ดสองประตูศูนย์นะครับ ทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดนะเอาชนะได้เจ็ดครั้งครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดฮะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านฮะการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะก็อยู่ในช่วงฟอร์มที่กำลังดีนะครับเนื่องจากสองนัดล่าสุดฮะลูกทีมของดุสิตเฉลิมแสนนะครับหรือว่าโค้ชโอ่งเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้สองนัดซ้อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้ครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยวันนี้จะยังไม่มีเอเลสดอลเลาะครับธนบูลเกษารัตน์นะฮะที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนวันนี้ครับคาดว่าการท่าเรือฮะจะใช้ตัวหลักลงเล่นทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบดินทร์ผาลาฮะประกรณ์เปรมพักนะครับที่เล่นเป็นตัวสนับสนุนในเกมลุกนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้จะยังใช้เนลสันโบนิยานะครับศูนย์หน้าตัวเก่งที่กดไปแล้วห้าเม็ดในตอนนี้นะครับ ส่วนทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะลูกทีมของอเล็กซานเดอร์กามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีไม่แพ้กันเลยนะครับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับวันนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะจะไม่มีเรนินซูลากาดิเกานะครับที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับคาดว่าวันนี้ครับกามาฮะจะใช้ชิติพัฒน์แทนกลางกับอภิวัตรงัวลำหินลงทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในรายอื่นๆฮะหรือผู้เล่นในตำแหน่งอื่นก็จะไม่มีปัญหาให้กวนใจนะครับเนื่องจากลงเล่นกันได้ครบหมดไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติสุภชัยใจเด็ดซาเมลโรชานะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำศึกไทยลีกประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับเป็นการที่ทั้งสองทีมคั่วอยู่หัวตารางและเป็นทีมอันดับหนึ่งอันดับสองที่มีเดิมพันสูงในการลุ้นแชมป์ในปีนี้นะครับเกมในวันนี้นะครับคาดว่าทั้งคู่นะครับน่าจะมาในแผนแบบรัดกุมนะครับแล้วก็ถ้ามีจังหวะเข้าทำก็จะจัดกันไปแบบเน้นๆนะครับโดยที่จะระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยการท่าเรือ เอฟ ซี เล่นในแพทสเตเดียมนะฮะก็ยังเป็นฟอร์มที่ดีอยู่นะครับถึงแม้สถิติในเวลาที่เจอกับบุรีรัมย์เนี่ยมันไม่ดีเลยนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นเนี่ย เข้าขาเข้าฝักกันเป็นอย่างดีทั้งทีมเลยนะครับถึงแม้จะขาดผู้เล่นไปบางตำแหน่งเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับโดยเกมวันนี้เนี่ยคาดว่ากาม่าฮะน่าจะมาเล่นเกมแน่นตรงกลางไว้ก่อนแล้วก็มีจังหวะเข้าทำเนี่ยกาม่าก็จะเน้นเข้าทำเป็นพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ฮะดูทรงแล้วเนี่ยโอกาสเสมอกันเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูเรทราคากันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับณตอนนี้นะฮะถ้าเรทราคาเสมอนะครับผมมองว่าวันนี้ฮะ การท่าเรือนะจะไม่แพ้นะครับแล้วก็การเล่นในบ้านของการท่าเรือเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ดูดีและก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้ฮะการท่าเรือจะไม่แพ้ในบ้านและมีโอกาสนะครับที่จะ สามารถเอาชนะไปได้แบบฉิวเฉียดนะนะครับผมฟันธง เรามาดูคู่ที่สองนะครับเป็นศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบชิงอันดับสามนะครับเป็นทีมชาติอิตาลีฮะเจอกับเบลเยียมครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามอาริอันสเตเดียมเป็นสนามของยูเวนตุสนะที่เมืองตูรินนะครับเตะกันในเวลาสองทุ่มนะครับ คู่นี้ครับเรามาดูสถิติกันหน่อยครับสถิติที่เจอกันครับ head to head นับย้อนกลับไปฮะสี่นัดหลังสุดนะครับสี่นัดหลังสุดนะครับเป็นฝั่งอิตาลีฮะเอาชนะได้สามครั้งครับแล้วก็เป็นเบลเยียมฮะชนะได้หนึ่งครั้งครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นอิตาลีฮะเอาชนะเบลเยียมไปสองประตูหนึ่งนะครับ และเรามาดูฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของทีมชาติอิตาลีฮะชนะได้ สี่ ครั้งครับ เสมอ ห้า แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ โดยที่เกมล่าสุดฮะเป็นอิตาลีฮะแพ้ในรอบที่แล้วเนี่ยแพ้กับสเปนไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับ และเกมนั้นก็โดนใบแดงด้วยนะฮะ เบลเยียมครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการนะชนะได้ แปด ครั้งครับ แพ้ไป สอง เกมนะครับ และเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แพ้กับฝรั่งเศสนั่นแหละฮะนะครับ เป็นเกมที่แพ้กับฝรั่งเศสไป สอง ประตูต่อสามนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เจ้าบ้านครับพลพรรคอาซูรี่วันนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนก็จะมีเลอันโดโบนุชชีนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมที่แล้วนะครับ คาดว่าวันนี้เนี่ยมันชินี่จะส่งอเล็กซานโดบาสโตนี่ลงเล่นแทนนะครับ เกมวันนี้ครับคาดว่ามาโกเวลติกับนิโคโลบาเรล่าจะได้พักนะครับ แล้วก็มันชินี่จะส่งมาเนลโลคาเตลลี่กับลอเรนโซเปเยกินี่นะครับ ที่นัดที่แล้วฮะทำผลงานได้ดีนะครับ ยิงไปหนึ่งลูกเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นวันนี้นะครับ วันนี้สามประสานในแดนหน้าอาจจะพักอินซีเย่นะครับ และเตรียมส่งโดมินิโกเบลาดีลงเล่นแทนนะครับ ส่วนทีมชาติเบลเยียมครับ วันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเนี่ยวันนี้จะไม่มีเลยนะนะครับ ก็จะมี หนึ่งตำแหน่งคือเอเดงอาซาอาจจะเช็คความฟิตนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะ มีความฟิตไม่ถึงในเกมนี้นะครับ คาดว่าถ้าอาซาไม่ได้ลงในวันนี้เนี่ย โอกาสก็จะตกเป็นของเลอันโดทอสซาร์นะฮะที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับต้นสังกัดอย่างไบรตันนะครับ และเกมรุกวันนี้คาดว่าจะมีเควินเดอบรอยน์ฮะกับลูกากูลงประสานงานกับทอสซาร์นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งอื่นก็อยู่กันครบเลยนะฮะคู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับรายการนี้ครับก็ทั้งสองทีมพลาดโอกาสเข้าชิงอย่างน่าเสียดายนะครับโดยอิตาลีฮะต้องเหลือผู้เล่น สิบ คน ส่วนเบลเยียมนะครับยิงนำฝรั่งเศสไปแล้ว สอง ประตูศูนย์นะครับ แต่ปิดเกมไม่ลงนะครับทำให้ฝรั่งเศสยิงแซงรวด สาม ลูกเลยนะครับ วันนี้ทั้งสองทีมต้องมาชิงกันเนี่ย เป็นชิงที่สามนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ก็ต้องดูว่าผู้จัดการทีมอย่างมันชินี่กับมาร์ติเนสเนี่ยจะเอาจริงแค่ไหนนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ความมุ่งมั่นสปิริตภายในทีม หรือความเป็นมืออาชีพเนี่ยเกมวันนี้น่าจะใส่กันเต็มที่นะครับผม สำหรับเกมที่ไม่ได้หวังผลอะไรมากมายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้เราจะได้เห็นเกมรุกที่สนุกสนานของทั้งสองทีมอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เกมวันนี้จะไม่มีความกดดันอะไรเลย เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยถึงแพ้ไปก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนะครับ ซึ่งการได้อันดับสามก็มันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะ เกมวันนี้ผมมองว่าจะเป็นเกมที่เปิดหน้าแลกกันอย่างสนุกนะนะครับอืม เรามาดูเรทราคากันหน่อยนะครับ เรทราคาตอนนี้นะครับเป็นอิตาลีฮะต่อปอนะครับ จากเรทราคานี้เนี่ยผมมองว่าเกมน่าจะเปิดแลกกันสนุกนะครับและผมมองว่า เกมนี้อยู่ทีมรองอย่างเบลเยียมน่าจะมีลุ้นกว่านะครับฟันธง มาคู่ที่สามนะครับเป็นคู่ดึกสุดและเป็นคู่ที่ผมติดห้าดาวไว้นะครับคู่นี้แล้วก็เราจะเลือกที่วิเคราะห์แบบละเอียดแล้วก็เจาะจงกันไปแบบเน้นๆนะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสฮะเจอกับทีมชาติสเปนครับ เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทีเตะกันที่สนามซานซิโร่ฮะที่เมืองมิลานนะเป็นสนามของทั้งอินเตอร์และเอซีมิลานนะครับ คู่นี้ครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับ แปดนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นฝรั่งเศสครับเอาชนะได้สองครั้งครับเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นสเปนนะชนะได้ห้าครั้งเลยนะครับ แล้วเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะของฝรั่งเศสนะครับชนะได้ห้าครั้งครับเสมอห้าแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยเกมล่าสุดเป็นเกมที่ขยี้แซงเอาชนะเบลเยียมมาสองประตูสามนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มันมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะครับส่วนทีมชาติสเปนครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะชนะได้สี่ครั้งครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บดเอาชนะอิตาลีไปหนึ่งประตูสองนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ ทีมชาติฝรั่งเศสฮะวันนี้ฮะจะไม่มีนะครับลูก้าดิงนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนสเปนฮะจะไม่มีมาร์กอสโยเลนเต้นะครับไบอันเมนเดสเปดี้แล้วก็เฟรันตอเรสเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นเนี่ยฝั่งสเปนของทีมหลุยเอลิเก้นะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแค่รอเช็คความฟิตของเฟรันตอเรสเพียงตัวเดียวนะครับตำแหน่งกองกลางก็คาดว่าจะใช้บูตเกตยืนปักหลักตรงกลางครับแล้วก็มีโกเก้กับกาวีเนี่ยลงเล่นประสานงานด้วยกันนะครับแล้วก็สามประสานนะคาดว่าจะใช้สามประสานชุดเดิมที่เอาชนะอิตาลีนะครับเป็นโอยาซาบาวะซาลาเบียแล้วก็ เฟรันตอเรสนะถ้าเช็คความฟิตผ่านนะครับ ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสวันนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งนะครับนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยฝรั่งเศสอาจจะปรับมาเล่นหลังสามนะครับโดยจะมีคูนาเต้ วารานแล้วก็ลูก้าเอเนเดสนะครับยืนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กฮะโดยป็อกบาฮะจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมในแดนกลางนะครับแล้วก็จะมีคริสมันนะเป็นตัว playmaker แล้วก็ตัวหลักในแดนหน้าก็จะใช้เอ็มบัปเป้กับเบนเซม่าเช่นเดิมนะครับ เรามาดูสิบเอ็ดผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าจะลงกันในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันนะครับ ทีมชาติสเปนครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอูไนซิมองนะครับในรับสี่คนครับวันนี้จะใช้เซซ่าอาร์สปลิเกตาอเมริกลาป็อกเปาตอเลสแล้วก็เลเกลอนยืนเล่นแบ็กซ้ายนะครับตรงกลางสามคนครับจะใช้เซกบุเกตครับโกเก้แล้วก็กาวีนะครับ สามประสานในแนวรุกครับคาดว่าจะใช้มิเกลโอยาซาบาวะปาโบซาลาเบียแล้วก็เฟรันตอเลสนะครับถ้าเฟรันตอเลสเนี่ยเช็คความฟิตผ่านนะครับ ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสฮะคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฮูโกโยริสครับ แนวรับ สาม คนครับจะใช้คุนเด้ฮะ วารานแล้วก็ลูก้าเอนันเดสครับ ตรงกลางสี่คนครับใช้เบนจามินปาวาฮะ เทชูเมนี่ ป็อกบา แล้วก็ติโอเอนันเดสครับ เพย์เมเกอร์จะใช้อองตวนกริสมันฮะและหน้าคู่เนี่ยวันนี้จะใช้คาริมเบนเซม่ากับเคเลียนเอ็มบัปเป้เช่นเดิมครับ สำหรับคู่นี้มาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ เกมวันนี้นะครับค่อนข้างจะอึดอัดเป็นอย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็นนัดชิง แล้วก็การที่ทะลุเข้าสู่นัดชิงของทั้งสองทีมเนี่ยต้องบอกว่าผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมจะเน้นเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ สเปนนะครับและฝรั่งเศสเนี่ยจากนัดที่แล้วก็เป็นเกมที่ดีทั้งคู่นะครับ การมาเจอกันในนัดนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็นเกมที่จะสนุกอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับบอลนัดชิงนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าอยู่ฝั่งไหนเนี่ยผมมองว่า เป็นไปได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเอามองกันดีๆนะครับทีมชาติสเปนครับก็จะมีความสดของผู้เล่นวัยรุ่นนะครับแล้วก็จะมีระบบทีมที่ดีอย่างต่อเนื่องที่หลุยส์เอริเก้ฮะได้วางเอาไว้นะครับ ส่วนฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งผสมกับผู้เล่นตัวเก๋านะครับ ในเกมวันนี้ก็จะพึ่งพาป็อกบาตรงกลางนะครับ โดยที่หน้าเป้าเนี่ยก็จะใช้เอ็มบัปเป้เป็นตัวสายนะครับ แล้วก็มีคาริมเบนเซม่าเป็นตัวสอดแทรกขึ้นไปยิงนะครับ เรามาดูในราคาคู่นี้กันหน่อยนะครับในราคาเปิดมาที่ฝรั่งเศสต่อปอนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยอาจจะไหลไปนะครับ ต้องลองดูว่าจะไหลไปทางไหนนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าราคาต่อปอเนี่ยในรูปแบบเกมวันนี้นะครับ นัดชิงแบบนี้เนี่ยผมมองว่า เกมรับมีส่วนสำคัญมากในการเล่นนัดชิงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกมรับใครดีกว่าและไม่พลาดเลยเนี่ยก็มีโอกาสคว้าแชมป์สูงมากๆนะครับ ผมจึงมองว่าฝั่งฝรั่งเศสในวันนี้นะครับ มีเกมรับที่เหนียวแน่นกว่านะแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยหากจะเลือกมองฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะนะครับวันนี้เนี่ยผมขอมองไปที่ฝรั่งเศสเด็ดชัยแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ ก็ผมได้เลือกไว้สามคู่นะคู่แรกเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ฮะกับบุรีรัมย์ผมได้เลือกอยู่ที่การท่าเรือนะครับคู่ที่สองครับ อิตาลีกับเบลเยียมฮะผมมองไปที่เบลเยียมนะครับคู่ที่สามครับเป็นคู่ห้าดาวนะครับคู่นี้ไฮไลท์ไว้เลยนะครับผมขอเลือกอยู่ที่ฝรั่งเศสเด็ดจริงนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับก็จะเป็นเพียงแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับถ้าหากท่านเห็นต้องตรงใจเนี่ยเลือกตามได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านเห็นว่าเอมันขัดใจจังเลยนะครับก็สวนกันได้นะครับไม่ว่ากันนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมอะจอร์ดดูบอลหลังบ้านนะก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ Facebook ครับ Facebook Fanpage ดูบอลหลังบ้านนะครับแล้วก็ที่ YouTube อะดูบอลหลังบ้านเช่นเดียวกันครับผมก็อยากจะฝากช่องวิเคราะห์บอลช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานดูบอลหลังบ้านต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ